จากภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยมีแนวโน้มตกต่ำลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตรง การส่งเสริมให้ประชาชนผู้ว่างงานสามารถเลี้ยงตนเองได้จากอาชีพอิสระหรืออาชีพการเกษตร รายการวิทยุด้านการเกษตรและอาชีพเป็นอีกช่องทางหนึ่งของประชาชนและเกษตรกรที่สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐและจากหน่วยงานด้านวิชาการเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนเกษตรกรผู้ฟังได้มากยิ่งขึ้นให้ได้ใช้ความรู้เหล่านั้นเพื่อการพัฒนาอาชีพของตนเอง รายการมก.พบประชาชนเป็นรายการซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสื่อกลางในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนเกษตรกรภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรเศรษฐกิจและสังคมให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกรและประชาชนทั่วไปสำหรับที่โรงเรียนบ้านป่าจี้วังแดงวิทยาจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีพื้นที่การเกษตรอยู่จำนวนหกไร่ได้จัดทำเป็นโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียนและชุมชนโดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้นำชุมชนตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนและคณะครูโดยใช้ชื่อโครงการว่าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชนโรงเรียนบ้านป่าจี้วังแดงวิทยา เพื่อปลูกฝังแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่และสนับสนุนแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงให้เด็กนักเรียนได้รับประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ปัจจุบันทางโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมในโครงการ เจ็ด กิจกรรม เช่นกิจกรรมเลี้ยงหมูหลุม กิจกรรมเลี้ยงปลาในกระชัง กิจกรรมพืชผักสมุนไพร กิจกรรมบัญชีในครัวเรือนเป็นต้น เมื่อได้ผลผลิตมาใช้เพื่อการบริโภคแล้ว ส่วนที่เหลือก็ฝึกให้นักเรียนหาตลาดและตั้งราคาผลผลิตด้วยตนเอง การดำเนินการทั้งหมดจะมีคณะครู นักเรียน และคณะกรรมการหมู่บ้านเข้าร่วมรับผิดชอบโครงการ โดยมีหน่วยงานต่างๆสนับสนุนทางด้านวิชาการและเทคโนโลยี เพื่อให้โครงการประสบความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างแก่หมู่บ้านอื่นๆ ได้ดำเนินการตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ให้สอดคล้อง และเหมาะสมกับวิถีชีวิตของชุมชนต่อไป